สามเซนเตอร์อยู่แล้ว TATSUYA TANAKA ทักทายก่อนเลยขวาจัดเลี้ยงเลาะยิงหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ ราชบุรีขึ้นนำเปิดโอ้ไม่ล้ำนะครับลูกนี้สอดขึ้นมาแล้วมาออกมาได้เร็วครับสังสลานนท์อนุอิน
ภาพขึ้นมาเนี่ยเป็นเช็คเพนัลตี้ซึ่งไม่ไม่น่าใช่จุดโทษนะครับ นี่แหละครับ โอ้โห กระเป๋าหลังครับแดงตรงครับตัวสุดท้ายครับ
มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับของทางฝั่งเจ้าบ้านราชบุรีนะครับเลือกยิงเองเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เปโดตาด้าครับสุดๆแล้วดูธนกะวิ่งจี้เข้าไปครับแต่ว่ายังดักไว้ได้อ้าวไม่ใช่ดักไว้ได้ครับได้แปรได้ประตูเลยคืนกลับมาโอ้โหได้แปรยิงเข้าไปเลยครับ
จะเล่นเร็วมาแล้วบีจี
มาแล้วครับจีติดขึ้นมายิงไหมซัดลูกนี้โอ้โหสุดยอดเลยครับลูกยิงลูกนี้ชินภัทรลีออกครับ ได้บอลจังหวะละโอ้โหทิ่มให้จังหวะนี้วิ่งไปแล้วก็สปรินต์ไปมาร่าคงเดี๋ยวว่าอีกทีครับมาร่าหลุดมามาร่า ยิงซ้ายเข้าไปเลยครับมีธงครับโอ้โห
ยังไม่เห็น อ้าวไม่ล้ำครับอย่างนี้โอ้โหจริงๆจริงๆถ้าเป็นเดอะแปรก็ยังแบบ
ลูกทุ่มครับชวัฒน์วีรชาติมาผู้สินสหภพศรีบุญลือเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ